สมชัย แนะก้าวไกลแทงสวนเสนอชื่อ ลุงป้อม แข่ง เศรษฐา ขณะที่ สิทธา ช่วยตบสติดันชื่อ ลุงตู่ ปิดฝาฝังกลบปิดจบพร้อมสววันที่ 14 สิงหาคม 66 นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ที่ผ่านมาระบุว่า โหวตนายกคราวหน้า 315 เสียงเขาเสนอเศรษฐาก้าวไกลลองเสนอพลเอกประวิตรดูไหม ดูว่าสวและพปชร.เขาจะเลือกใครแค่คิดเล่นๆก็สนุกแล้ว ต่อมานาวาตรีสิทธาธิวารี ประธานคณะกรรมการอำนวยการและพัฒนาพรรคไทยสร้างไทยได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของนายสมชัยศรีสุทธิยากรพร้อมข้อความระบุว่าอดีตกกต.สมชัยผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเลือกตั้ง แนะก้าวไกลแทงสวนเพื่อให้เกิดสนิมเนื้อในฝั่งที่บอกจะสลายขั้วโดยให้เสนอชื่อลุงป้อม ลงแข่งชิงนายกรัฐมนตรีลุงป้อมอาจเป็นตัวจริงอยู่แล้วคนอื่นอาจโดนหลอกเพื่อให้ฉีก MOU ถ้าจะเอาแบบนี้เสนอชื่อลุงตู่ไปเลยครับ1กล้าออกจากหัวหน้าพรรคแต่ยังมีคุณสมบัติเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่สภาสามารถเสนอชื่อให้โหวตได้ โดยมีผู้รับรองเพียง 50 คน 2 ดอกจันดอกจันที่สำคัญดอกจันดอกจันแกสามารถเป็นนายกได้อีกเพียง1 ปีเท่านั้น ก็จะพ้นตำแหน่งโดยไม่สามารถกลับมาเป็นได้อีก ถือเป็นการปิดฝาฝังกลบปิดจบไปพร้อมสว3สอดคล้องกับสว250 คนที่สามารถโหวตนายกได้อีกเพียง10 เดือนเท่านั้นการที่ต้องมาเลือกนายกกันใหม่ อาจทำให้กลิ่นความเจริญกลับมาได้ภายใน1 ปี คนไทยไม่ต้องทนไปอีกวันที่ 4 สิงหาคม 16 ปี 4 เราจะได้ฟังสวและสสในพรรคร่วมรัฐบาลของแกอภิปรายว่า 9 ปีที่แกเป็นนายกมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เหตุใดสภาจึงควรไม่ควรเลือกแกเป็นนายกรัฐมนตรีต่อทุกคำด่าและคำชมเป็นสิ่งที่น่ารับฟังเป็นอย่างยิ่ง และน่านำมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงข้อดีข้อเสียของการรัฐประหาร และการบริหารประเทศในสไตล์ลุงลุงตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา 5 เมื่อลุงตู่แกพ้นตำแหน่งใน1 ปีสสทั้ง 500 คนจะต้องโหวตนายกรัฐมนตรีกันอีกครั้ง โดยต้องการคะแนนเพียง 251 เสียง ซึ่งพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลถึงมีคะแนนรวมกัน 292 เสียงผ่านฉลุย พรรคเพื่อไทยจะไม่มีข้ออ้างใดๆในการแยกทางกับฝ่ายประชาธิปไตยอีกต่อไป ถ้ายังไปอีก คือชัดเจนว่าต้องการหนุนเผด็จการ 6 หักล้างข้ออ้างของเพื่อไทยที่บอกว่าจะต้องรีบจัดตั้งรัฐบาล มิฉะนั้นประเทศจะล่มสลายแล้ว ดูรีบกันนักก็จัดไปให้แข่งกับลุงซะเลย7 ทำแบบนี้จะพิสูจน์ให้เพื่อไทยได้เห็นว่าไม่มีใครซื่อสัตย์และรักคุณจริงเท่าฝั่งประชาธิปไตยด้วยกัน คุณจะได้เห็นการหักหลังแทงสีข้างกันอย่างวินาศสันตโร เพราะทั้งสวและสสในขั้วตรงข้ามต่างก็สนับสนุนลุงตู่ โดยไม่มีใครชอบเพื่อไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไอเดียคุณสมชัยจะทำหรือไม่ทำแค่เปิดประเด็น ก็อาจมีคนฉุกคิดได้ถือเป็นการตบสติเพื่อนได้ดีครับ